สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์พา เลาะเมืองรั้วคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะฝั่งหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ มัน ปีใหม่อะนะเพิ่นกลับเร็วแล้วเพิ่นหยุดแล้วจ้ะเพิ่นหยุดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นหยุดเพิ่นบ่มาเฮ็ดแหมจ้ะ ฝั่งทางนี้แม่ทิพย์ก็จะเฮ็ดจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นตาข่ายเอาแหมเพราะว่ามันติดกับคนอื่นแหมจ้ะพี่น้อง มันติดกับคนอื่นเนาะแม่ทิพย์ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนเพราะว่า เอาจั่งซี้ก่อนนะมันจะง่ายเพราะว่าบ่ฮู้ดอกว่า อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นจั่งใดแต่ว่า มันติดกับคนอื่นเฮาก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยเอาเป็นรวม ล้อมแบบตาข่ายไปก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะบัดนี้แม่ทิพย์สิพาย่างเลาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้ ตัวหน้าบ้านไอ้ประตูหน้าบ้าน <laughs> ก็จะเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย ประตูหน้าบ้านจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา ซับจางก็เลย เอาจั่งซี้ก่อนว่าซั่นว่า เอาจั่งซี้ก่อน <laughs> ใช่จ้ะป้า เนี่ย <laughs> ใช่ใช่ กลางคืนเย็นหน่อยๆกำลังพอดีเลยหนูอ่ะ ประตูตัวนี้ ที่ได้เฮ็ดแบบว่าเป็นจริงๆจังๆก็คือประตูตัวนี้จ้ะพี่น้อง ประตูตัวนี้ เป็นเลสอยู่จ้ะตัวนี้เป็นเลสอยู่ เนี่ยเป็นเลสอยู่ได้เฮ็ดตัวเดียวนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็มาติดใหม่ๆติดแบบว่าเขาฮอตะพันได้ฉาบจ่อยนะจ้ะ เพิ่นก็ฟ้าวมาติดเพิ่นว่าฟ้าวติดให้มันก่อนปีใหม่เพิ่นว่า ก็ติดไปว่าซั่นนะเพราะว่าคนฉาบเขาบอกว่าบ่เป็นหยังนะ เพิ่นก็เลยติดไปนี่ ตัวนี้เป็นทางหน้าบ้านเด้จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์สิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ นี่จ้ะตัวนี้เป็นหน้าบ้าน ตัวนี้ก็เฮ็ดมานำกันแหละจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นไอ้ ที่วางแท่งน้ำจ้ะพี่น้องวางแท่งน้ำเนาะแต่ว่าหังบ่ทันได้ย้ายมาจ้ะ เนี่ย เสียวมาวางนี่แท่งน้ำสิย้ายมาจากหลังบ้านมาวางนี่จ้ะ บัดนี้ก็พาย่างเลาะมึงสิพาย่างเลาะมึงเลยจ้ะบัดนี้ มันแล้วเลยจ้ะ มันเหลือแต่ฉาบซื่อๆ พูดละจ้ะฉาบก็สิเป็นหลังปีใหม่จ้ะพี่น้อง หลังปีใหม่เลยฉาบจ้ะเนี่ยม้วนนี้ก็ ตัวนี้ไปทางข้างจ้ะทางข้างนี่ก็2 เมตร2 เมตรแต่ว่าหังบ่มีอันนั้นดอกจ้ะพี่น้องบ่มีไอ้ ปิดหมดเลยแม่จ้ะบ่มีช่องลมเนาะจ้ะเนาะก็2 เมตรก็คือปิดหมดเลยนี่ทางข้างจ้ะ แม่ทิพย์พาเลาะไปเรื่อยๆดินม้วนนี่ม้วนที่มันเหลืออยู่จั่งซี้ แม่ทิพย์สิ เอาร่วมกันอยู่จ้ะเอาร่วมกันแล้วแม่ทิพย์สิไว้ปลูกของสิเคลียร์ร่วมกันแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยก็สิพามึงไป ย่างเลาะสิพาย่างเลาะอ้อมเลยจ้ะมื้อนี้เนี่ย เลาะอ้อมเลยจ้ะ เหลือฉาบอย่างเดียวพี่น้อง เหลือฉาบอย่างเดียว ม้วนอื่นแล้วเลยจ้ะ เนี่ย เหลือฉาบ มันบ่ทันได้ฉาบ มันก็มึงบ่ทันได้ฮู้ปานใดดอกจ้ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดดีบ่ เพราะว่ามันบ่ทันได้ฉาบเนาะจ้ะ ว่าตอนนี้ว่ามึงดีบ่ แม่ทิพย์ว่าบ่ดีจ้ะ เพราะว่ามันบ่ละเอียด ว่าซั่นเถาะ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ฉาบ มันเลยมึงบ่ค่อยฮู้แหมจ้ะพี่น้อง มันก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ไอ้คันว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันได้ฉาบ มันเลยมึงจั่งซี้นะ เนี่ยก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้เป็นข้างหลังจ้ะพี่น้อง นี่ม้วนนี่เป็นทางหลังเด้อ เนี่ยแม่ทิพย์พาเลาะมึง ม้วนนี่ทางหลังจ้ะ เห็นบ่ ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ ทางหลังเนี่ย นี่จ้ะ มาทางหลัง เพิ่นฟ้าวมื้อนี้ เพิ่งจะ 2 โมง 2 โมงกว่าๆ เพิ่นพากันกลับแล้ว เพิ่นกลับเร็ว เพราะว่าเพิ่นว่ามันไอ้นั่น ตัวนี้เป็นประตูหลังจ้ะพี่น้อง เนี่ย ประตูเกะข้างหลัง ฝั่งข้างหลังนี่จะใหญ่กว่าข้างหน้าอยู่จ้ะ เพราะว่าเพื่อแบบว่า เพื่อรถเข้ารถออก เพื่อรถใหญ่เข้านะ เพราะว่าลูกชายว่าสิมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดใหญ่แน่นะ นี่ ตัวนี้ ตัวประตูหลังนี่จ้ะ จั่งว่าเพิ่นฟ้าวเฮ็ดปิดให้มันหมดเลย เพราะว่าเพิ่นจะหยุด เพิ่นเลยฟ้าวแหมจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นข้างหลัง เนี่ย อีก แต่ว่าตัวนี้ข้างบนเพิ่นยังบ่ได้ใส่ทับหลัง ตัวนี้มันเป็นหม่องสุดท้ายนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ใส่ทับหลังปานใด นี่ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็เลาะมา เลาะมา เลาะมา อันนี้ ก็ทางนี้ นี่จ้ะ ก็เป็น ฝั่งทางนี้ก็ติดกับคนอื่นน่ะจ้ะ จั่งว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นได้ อันนี้ลงจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันติดกับคนอื่น เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ทันได้ คือแม่ทิพย์ว่าล่ะจ้ะ ได้ใส่ตาข่ายเอา เพราะว่ามันติดกับคนอื่นจ้ะ ก็เลยได้ใส่ตาข่าย ประมาณนี้ ใส่ตาข่ายเอา บัดนี้ช่วงนี้แม่ทิพย์ก็สิปลูกของนะ นั่นก็มีต้นบักพร้าวอยู่สามต้น สี่ต้น ห้าต้นจ้ะ ต้นบักพร้าวแม่ทิพย์จะปลูกนี่จ้ะ สิไล่กันมานี่ เพราะว่าพวกนี้เอาส่ำนี่แหละเด้อจ้ะ แบบว่าเอาไว้ส่ำนี่แหละจ้ะ บ่อันเฮ็ดหยังอีกแล้ว จนกว่าพุ้นละจ้ะ เพื่อแบบว่า อนาคตข้างหน้าจั่งสิว่ากันใหม่นะ แต่ว่าเพราะว่ามันติดกับคนอื่นเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ต้องไปสนใจมันดอกช่วงนี้ ปล่อยมันไว้จั่งซี้จ้ะ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซี้ให้ ก็ประมาณนี้เลย นี่ละม้วนแม่ทิพย์เฮ็ดจ้ะพี่น้อง อ้อมไปเลย มันก็ว่ามันหมดหลายบ่ มันหมดหลายอยู่จ้ะพี่น้อง หมดหลาย หมดหลายอยู่ ครึ่งล้านพู้นละจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดรั้วเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เนื้อมันกว้างจ้ะ ที่มันไร่กว่าๆ เนาะจ้ะ ฝั่งทางนี้พวกแม่ทิพย์เป็นคนซื้อเด้จ้ะพี่น้อง เนี่ย พวกเหล็กพวกหยังนี่พวกแม่ทิพย์เป็นคนซื้อจ้ะ เพิ่นเป็นคนใส่ให้ซื่อๆ แต่ว่าพวกแม่ทิพย์เป็นคนซื้อเอาเอง นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ พาย่างเลาะมึงจ้ะ อัปเดตรั้ว ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย